สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับ สมพงษ์การช่างครับเป็นรถตีดินนะครับคันนี้ก็จะเป็นสเปค JO นะครับตัวเดิน 10 HT ครับ แล้วก็ ราคานะครับราคา1,650,000ครับ1,650,000 เฮ้ย JO หรือ 7D เดี๋ยวขออนุญาตดูชัดอีกนะครับ JO ไหม
ขยับมาเกี่ยวหน่อย ให้ตรง
เป็นชุดคานดันครับ คานใบมีดดัน
เอาออกหน่อยสิ เอาออกหน่อยสิ ขยับไปทางนู้นหน่อย
เดี๋ยวจะมาดูการยกหัวนะครับ อันนี้ต้องยก เฉียงถี่เหมือนกันนะครับ
เอาไปแค่คิ้วข้อโค้งนั่นเลยให้มันแข็ง
ยกหัวนะพี่ต้น อ่ะ ตั้งล่ำครับ คันนี้ยกหัวหน้าดำหลังครับ ขึ้นโชว์หน่อยดีพี่ ไฮไลท์เลยนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูครับสไตล์การยกหัว ต้องมาโยกข้างนอกนะครับ เนี่ย <laughs> เดินอีกครับเดินอีก เสียงนิ่มโคตรโคตรเลยครับ เทอร์โบคู่ครับ1.65 ล้าน เดี๋ยวมาดู step ยกหัวด้วยไฮดรอลิกครับ เป็นไงครับเป็นไง การซ่อมการ maintenance ง่ายครับ แล้วก็ใช้ระบบปั๊มแฝดนะครับ เป็นปั๊มแฝด สับเกียร์ครับเกียร์ก็เป็น HO ครับ หัวโม่ปูนครับเป็นหัวโม่ครับ เทอร์โบคู่ครับ โอ้โหดูการวางตำแหน่งปั๊มครับ โล่งครับโล่ง ไม่ต้องมีสายพานนะครับ ปั๊มยกคอน่าจะอยู่ข้าง เดี๋ยวหาดูปั๊มยกคอครับ ไม่รู้อยู่ไหนครับ โอ้ มันเป็นปั๊มชาร์จอยู่ตูดครับ เนี่ย ไม่ต้องมีสายพานเยอะเลยครับมีแค่ สายพานคอมแอร์กับพัดลม ปั๊มน้ำ บอซิ่งนั่นนะครับมา ดู control ครับ เนี่ยครับเวลาการนั่งครับขาจะสอดเข้าไปข้างหน้าได้ครับมันไม่ต้องปวดขาดูแอร์ครับก็จะมีพื้นที่ใช้สอยของด้านหน้าเยอะครับ เรียบครับสวยแบบเรียบๆครับ1.65 ล้านครับก็เอาเรื่อง แต่ option เยอะครับ option เยอะ เครื่องยนต์เป็น JO8C ครับ JO8C โค้ดขีด J ก็จะประมาณนี้ครับ โอ้เปิดเพลงเยอะครับรีวิวนานไม่ได้ครับ